สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสบายดียามแรงๆหลังจากขึ้นตะเกียวข้าว <laughs> มิวกี้กังกันจ้องอ้าวตำตากันได้ลูก เออพ่อยชัยพ่อยชัย เตรียมตัวสิมืออ่ะ <laughs> แล้วอาบน้ำเขาก็มาชาวมิวกี้
เหยียบตากัน มาปิดนะ
บ่ให้อีก
เฮ้ย
ผมๆอยู่กับกั้งลิ้นอยู่
สบายดีเด้อพี่น้องผมอยู่กับกั้ง
ดุกดิกโอ้ยมื้อเช้านี่ก็ลืมคิด ลืมคิดซื้อขนมให้ดุกดิกกินแน่ ดุกดิกว่าอยู่นาแต่เฮิงเราไม่ได้กินขนมเลย
ผู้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 มาผู้
บักดอกเด้อระวังบักดอก
บักดัก
บักดอก
ยา ดักดัก
มันจะชอบขนมอะไรเด้อ บักดอกเบิ้ง อีดุกดิกก็พอแล้วได้อนี่อีดุกดิกนี่ก็ได้
ทำแล้วเอาทงเพื่อมือเนาะ
พอดีแหละอันเมื่อพร้อมกับอ่า ธนาคาร
เออขอบใจละลายเด้อ
เอาธงมาซอยคนเข้าเบิดมือเพิ่นมื้อนี้
ฮะ โอ้สิแล้วไว้อยู่ดอกค่ะ
<laughs> มื้ออื่นมีคนมาคนอีกไหม
ในใช่ในใช่ไปทางไหนแล้วบักดอกฮะ
จักจังฟังได้แล้วบักดอก
นะลูกนะพี่พี่ เอาแม่นะลบอยู่พ่อเด้อ
เอ้ย
อันนี้น้องนี่แหละ
ดำปื้อๆเขาว่าป้าเชื่อมาทางล่างนะเชื่อขนยาวสีขาวตัวน่ะไปลิ้นย่างเขาว่านี่
ใช่ลมอยู่นี่แล้ว
ลมสิขี้ฉีกนี่น้ำขี้ฉีกนี่
มาลูกมาไว้ไว้ไว้มามาเลยไว้
เบิ่งไม่ใหญ่เกลือไก่เด้อ
ม่วงเลยไว้จังมือแม่ที่ต้มหวาน
โอ้ยมาเขียบยังมาชุกเขียบหน่อยเดียวนะฮะ ไก่หันมันชุกกินเบิดละ
นี่แหละทักผ้านี่แหละกับเจ้า ในชายผู้ใด
ยังบ่ชุกลูกมันยังบ่ชุกอีหละอยากกินบ่ลูก เบิ่งคิงบ่ได้ฮ้อนบ่ บ่คิงบ่ได้ฮ้อน ใช้ลูกใช้ใช้ อยากให้แม่อุ้มเลยเช็ดรถบัดนี้ หือ
นั่นนั่นนั่นนี่แหละ เด้งเกิดมันก็บ่ป่า
เออเกิบหอกระปาดดังก็เนาะ อุ้ยแนวดังไฟบ่ โอ้ยอีนายกี้นี่ จะคุ้มแต่ปิดมาเขียบนะ บ่สองโตนังอะบังอ่างคือกันตั้งแต่หู <laughs> สองไอ้น้อง
เสียใจแต่ฉันเป็นตัวผู้เป็นตัวเมีย
มาใบใหม่ อยากคบมันบ่ได้หยอกกันมาเถอะใช้ลูกชายชาย
แหมค่ะเกิดไม่ใหญ่ก็อยากใช่
โอ้ยบุกเช้าได้ดอกกระพาเกือบล้ม ป้าป้าไปย่างลิ้นน้ำพ่อยชัยปะ ไปขึ้นรถบุ้มบุ้มบุ้มได้แม่พายขึ้นรถเมื่อน้ำได้สะ ผู้ใดอยากแอวปิดมาเขียบนี่มันยังบ่ชุก ก็ใช้จะกัดกินเพียง เบิ่งเป็ด เป็ดฝนก็เรือเท่านั้นแหละ
มากระทิน มาเกี่ย
ไก่ก็เรืออยู่เท่านั้นแหละ
น้ำนี่ยังบ่สุกอยู่มันบ่สุกเลยแล้ว
มันหมากล่าติคือตะเก่าหมูคือ หมูคือห่วงบ่ละเนาะ บ่ บ่ปิดลูกบ่ปิด
เลียนแบบอันนี้ได้
เช้าแล้วเจ็บขากี่
เช้าแล้ว
วานนี่ยืนยืนได้อย่างเดียว ตอนแรงเพราะว่าให้เอกเอกเจ็บขานั่งบ่ได้ผู้ยชาวพลอยชัย
จะไม่ใช่เกือบ
เกือบอ้ายอย่าไปญาติไปดีล้ม
จะ จอมญาติ
เห็นยังกันญาติกันได้พี่น้องเอ้ย
จอมญาติ
นานโพนเอาไปโยน โยนโยนโยน โยนขามหัวหวีดเลย เลง ใส่ดอกแดกเด้ดอกแดกกับดุกดิกเด้
ได้ลุงเกิบนี่ลูก
ใส่เป็ดเด้ลูกไปเบิ่งเป็ดนะ
เนาะ หูห่มลายลาย
เป็ดตัวน่ะคือขาแยกสุบไฟตีมัน มาบ่ไหลมัน
ไก่ก็เต็มคอก
อยากกินอาหาร
พอดีต้มอยู่ฮะ ต้มยำไก่คือสิแซ่บ ไก่บ้าน
โอ้อยากอยู่ต้มยำไก่ซื้อเฮ็ดมาใส่ เนาะมิวกี้
คั่วจักทองชามโตแล้วไปใส่ตู้ไว้
อันนี้ควรละโตแล้วกินบาทหนึ่งก็เบิดแล้วเนาะ กินบาทเดียวก็เบิดแล้วก็บ่พอสิได้ไว้ต้มยำ เฮ็ดหลายๆหันละคายไปแล้วก่อนเขาจะออกค่ะ
คนเป็ดได้เปื่ออยู่นะ
เออมีแต่คนเป็ดมันหล่น แต่กลางเดินนี่พี่น้องเอ้ยปากกาบักมุม บักมุมอย่าให้น้องเด้อบัง อย่าไปเหยียบมันปฏิบัติการอย่าอย่าอย่า เออโตนั่งลินค่ะปันยังบัดนี้ ดินทรายเด้ เพิ่นให้เขาเขาหยอกกันเพิ่นให้เขา เพชรอยากกินนะ
มื้ออื่นแล้วแล้วไปเอ่ย
อีละอาบน้ำดีเลยลิ้นคักเลยอีละ เมื่ออาบใหม่อีกแล้วแต่ว่าว่าพื้นนั่งรถเมื่อแล้ว อย่าเฮ็ดลูก ป้าถอดเกิบออกเลยบัดนี้
อาจารย์ยังบ่ได้คนเลยเนาะ
ยังลายอยู่ได้บ่ได้คนเขา
ได้ถูกมึงจะเอาเข้า
ทำ ชอบยังจะตั้งท้ายรถฮะ ชอบชอบห้ามเอามาแล้วติเอา
ชอบอันนั้น
ชอบยัง
คุณ
เออ เออเออเป็ดเป็ดใช้เป็ดเดี๋ยวพ่อชัย เป็ดเด้เป็ดกับกาบเด้
ข้างเข้าข้างเข้า
เป็ดกาบกาบ เป็ดกาบกาบ กาบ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  เพิ่นเห็นดินทรายเพิ่นลิ้นดิ อย่าอย่าเห็ดกันลูกโยนเกิบใส่กันให้ยัง เบิ่งไปใหญ่เกลือไก่เด้อ ลูกชาย ชาวพลอยก็ไปจับเกิบ เป็ดว่าดูว่าเป็นบ่เป็ดสิเป็ดชามโตตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่สอง เป็ด อืมเป็ด ว่าดูเป็ด
อ่าลิ้นดินค่ะอย่าฮุบเด้ออย่าฮุบเด้อ
<laughs> เมื่อนี่ซาหัวแล้วนี่ <laughs> ชาวพลอยชัย ยายดุกดิกก็ได้ เช็ดรถเป็ดไก่โคมแท้ๆบัดนี้ ดุกดิกยายายา ดุกดิกเบิ้งนะ
กินยังนะ
ดุกดิก
โรคเด็ก
เบิ้ง ดุกดิกเบิ้ง สิไปกิน
ลูกสาวนี่
ปลา เต็มหมดหัว เออกินดินทรายเต็มหมดหัวเลยมิวกี้ค่ะ ขำเลยพี่น้องตะเวนสิตกล่ะ
เฮ็ดมุ้งเฮ็ดน้อง โอ้จิมลินนั่งเป็น
เอ้ ยเอ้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 ย
เกือบพังใช่ไหมล่ะ
ปุ่นโคโลอยู่ ใช้ไปเอาเกิบไปลูกไปใช้เกิบเด้ ไปเอาเกิบไปผู้เกิบผู้ปอ หุบดินใส่หัวตัวเอง ขาวอยู่ เข้าอันโตเกียวว่านนี่ให้ใกล้ๆให้หน้าใหญ่เลยนี่ยังไม่ได้ปลูกเลยยังไม่ได้ปล่อยพี่น้อง โอ้มันได้กินอยู่บ่เป็ดอันนี้แยกฉุบแยกฉุบย่านไก่เด้อพี่
มันได้สิ
เป็ดชามโตยังไม่ได้กินนะ ผู้ผู้ก็ย่านมาบ่หามาดุกดิกกินยังนะฮะ ตัวนั้นเป็นยังคาแยกฉุบแยกฉุบ ผู้เบามุมเล่น เอาเกิบมาไปลูกเอาเกิบมา ใช้เกิบเด้ ใช้เกิบข้างเดียวใช้เกิบ
ได้พอบังพลามได้ผมผมมาสิค่ะ
โอ้ยเมื่อกี้
ยังแรงสิเห็ดไข่เผา
อ่ะ เออผมผมสิคืออยู่
เฉ
ผมกงไม้เด้พี่น้องพอตะเวนต่ำลง
ค่ะ เย็นๆเนาะ
เขามันใหญ่กว่านี้ก็จะขากกงไม้เนาะอันนี้มันยังน้อยอยู่นี่
หนึ่งเห็ดปวกสองเห็ดปวกสามเห็ดปวกสี่เห็ดปวกห้าเห็ดปวกหกเห็ดปวกเจ็ดเห็ดปวก
สิออกอยู่บ่ปีสิมานี่เนาะ สิพากันไปซะแล้ว
เจ็ดบ่อนแปดบ่อน
สิพากันไปซะแล้ว อืม
โอ้
ดุกดิกกะน้ำอยู่
นอนนาได้อยู่พอใช่
<laughs>
พอใหญ่นอนนาได้อยู่
เจ้ากี้เกือบอีกหนึ่ง
เกิบผู้เด้อบอกอีดิบดิบค่ะ
ป้านี่นี่นี่จอมกัดเกิบได้นี่นี่ลักทานนี่โอ้ยมันกัดเกิบเกิบคือคอยใส่นี่มันกัดเท่าไรขู่ล่ะ ของสะเพลฮะเอ้าเอาลูกอ่ะ ใส่เกิบด้วยใส่เป็นป่ะ ใส่เกิบด้วย มาแม่ใส่ให้มา ขึ้นรถเมื่อบุ้ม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 ปะ ขึ้นบุ้ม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 เมื่อเฮือนปะ พี่พี่พี่สวัสดีจ้า พี่ลูกพี่พี่พี่ขึ้นรถพอพ่อใช้ผู้ปะ โหน พากันไปขึ้นรถเมื่อ ไม่ยัง แล้วตอนแรกค่ำอื่น เออมื้ออื่นเช้าบัดคนหลายเนาะ ฮ่าดุกดิกก็จากเมื่อน้ำไรบัดนี้ บ้าเด้อเบิ่งเด้อเพิ่นเคินมันเห็นรถ ในใช้ใครขึ้นคันใดชี้ชี้ เออ เห็นอะไรขึ้นชาวพ่อใช้อ่ะ ขึ้นคันใดชี้ชี้ อืมเด็กน้อยม่วน
รับได้เฮ้ยนะ ไปได้ใช่บ่
ป้า จะป้าคลอจะตำกกไม้
ทางแดงเฉย
กกอันนี้ฮะหางหมูแดงลาย
เขาบอกให้เอาออกกบตัวนี้ฮะ
มันขมังเบิ่งได้ฮะแคบๆหนึ่งนะ
ถอยถอย
หนีเด้อทางหลังเด้อดุกดิกหนีแม่ลูก
เดี๋ยวมาเอาต้นนี้ออกมือไหนผมบอกออก
ไอ้ดุกดิก
พวกอ่ะขมังแจเลย
โอ้ อันนี้ก็กกไม้ตัวนี้ก็ได้ เอาไว้ไว้มิวกี้เอาไว้ ดีดดองดองที่ได้ขึ้นรถโอ้ย มื้ออื่นก็แก่คนงานมาแล้ว มื้อนี้บนมีไผมามื้อนี้ ไอ้เบอัดหัว
เอาเลื่อยนะฮะปาดจับเงา ทูเช่าทูแรง บกว่า
สิกี้ม่วนดีดดองดอง
มือใหม่ว่าเคยจะเอามือ
เอายัง
ขึ้นทางไหนขึ้นได้ไหม ขึ้นนี่นะ
เปิดประตูเข้าไป <laughs> เปิดประตูเป็นนี่ไหม สาวกี้ก็ว่างรถมาได้ได้ต้องมีคนนั่งน้ำใด สาวขี้ลายฮันเดค่ะเป็นอะไรโอเคพี่น้องขึ้นรถเมื่อกันพบกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง